คราวนี้ก็จะมาเรียนต่อเรื่องการแปลงตัวที่ 3 ก็คือการหมุน การหมุนนี่เราจะเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันหลายอย่าง อย่างเช่น นาฬิกา ลูกโลกที่มันหมุนได้ พัดลม โดยลักษณะของการหมุนเนี่ยจะมี 2 อย่างคือหมุนตามเข็มกับหมุนทวนเข็มนาฬิกา มี 2 อย่าง การหมุนในทางการแปลงนะ เป็นการแปลงที่จุดทุกจุดบนรูปของต้นแบบ เคลื่อนที่ไปเป็นมุมเดียวกัน รอบจุดตึงที่อยู่กับที่ ไอ้จุดตึงที่อยู่กับที่นี้ก็คือจุดหมุนนั่นเอง จากรูปนี้ จะเห็นว่ามีจุดสีฟ้าเนี่ยที่มันหมุนวนจุดสีแดงอยู่ มันก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นมุมเดียวกัน รอบจุดตึงที่อยู่กับที่ในที่นี้ก็คือจุดหมุน ก็คือจุดสีแดงตัวนี้เป็นจุดหมุน โดย จุดหมุนเนี่ยเขาจะตั้งชื่อไว้เลยว่าให้เป็นจุด O ถ้ากำหนดจุด P อยู่บนระนาบ จุด P พามเป็นจุดที่ได้จากการหมุนจุด P รอบจุด O ตามทิศทางและมุมที่กำหนดให้มีขนาดมุมเนี่ยเป็น k องศา ก็คือไอตัวเนี่ยแหละ จุดสีฟ้าเนี่ยมันก็หมุนไปเรื่อยๆตามองศาของมัน แต่ทีนี้มันหมุนไปเรื่อยๆไง มันก็เลยยังไม่ได้เห็นองศา แต่ทีนี้ พอมันอยู่ในรูปแบบนี้ สมมุติมันหมุนไป สมมุติหมุนไป 90 องศา จุด P ก็หมุนไปเรื่อยๆ 90 องศา และพอมันหมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะวนครบรอบเหมือนดังรูปทางซ้าย วนไปเรื่อยๆ k องศา k องศา จนมันวนกลับมาที่เดิม คือไอ้ตัวซ้ายเนี่ยมันก็มีหมุนตามองศาของมันอยู่ แต่ว่ามันถี่มากจนมองไม่เห็น อันนี้ก็เลยแยกมาให้เห็นเล็กๆว่าการหมุนแต่ละครั้งเนี่ยมันหมุนทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละองศาไปเรื่อยๆ โดยจุดที่หมุนมาใหม่ จุดที่เกิดใหม่จากการหมุนก็จะตั้งชื่อเป็นตัวอักษรเดิม แค่เติมพายเข้าไป จากจุด P ก็เปลี่ยนมาเป็นจุด P พามโดยระยะห่างระหว่างจุด P กับจุดหมุน มันจะเท่ากันกับระยะห่างจากจุด P พามไปยังจุดหมุน ก็คือเส้นตรง2เส้นนี้มันจะมีขนาดเท่ากัน การหมุนบนระนาบก็มี2แบบก็คือ หมุนโดยจุดหมุนเนี่ยอยู่บนรูป จากรูปนี้ สามเหลี่ยม ABC มีจุดหมุนABO สามเหลี่ยม ABO มีจุดหมุนอยู่ที่จุด O ตัวนี้ เป็นจุดหมุน พอเราหมุนออกมาไป 60 องศาทางขวาตามเข็มนาฬิกา ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม A prime B prime แล้วก็ O เหตุผลที่ใช้ชื่อ O เหมือนเดิมเพราะว่า O มันเป็นจุดหมุน มันไม่มีรูปใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะว่ารูปมันทับอยู่ที่จุดเดิม มันจึงใช้ชื่อว่าจุด O เหมือนเดิม ต่อมาการหมุนแบบที่2ก็คือหมุนโดยที่รูปเนี่ยไม่ได้อยู่บนจุดหมุน ก็คือภาษานี่คือจุดหมุนอยู่นอกรูปต้นแบบ ก็คือจุดหมุนไม่ได้อยู่บนรูป จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุด O อยู่ห่างจากจุดหมุน เพราะงั้นรูปที่เราหมุนมาได้มันก็จะห่างจากจุดหมุนเท่ากันกับรูปต้นแบบ สามเหลี่ยม PQR กับสามเหลี่ยม P prime Q prime R prime เนี่ย แต่ละจุดยอดมันก็จะห่าง แต่ละจุดยอดที่สมในกันมันก็จะห่างจากจุดหมุนเท่ากัน Q กับ Q prime ก็จะห่างจากจุด O เท่ากัน R กับ R prime ก็ห่างจากจุด O เท่ากัน P กับ P prime ก็ห่างจากจุด O เป็นระยะทางเท่ากัน สมบัติการหมุนจากรูป ก็จุดที่สมในกัน A กับ A prime B กับ B prime C กับ C prime เมื่อเราลากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการ ก็คือเมื่อเอารูปที่หมุนได้เนี่ยเอากลับไปทับกับรูปต้นแบบ มันจะทับกันได้สนิทพอดี มันจึงเท่ากันทุกประการ ต่อมา ถ้าเราวาดเส้นวงกลมเนี่ยวาดวงกลม โดยมีรัศมีอยู่ที่จุดหมุน โดยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดหมุนตัวนี้ แล้วก็ให้เป็นเส้นรอบวงเนี่ยมันตัดผ่านจุดที่สมในกัน เส้นรอบวงที่มันผ่าน A กับ A prime ผ่าน B กับ B prime ผ่าน C กับ C prime มันก็จะเป็นแต่ละวงแต่ละวง ก็สามารถสรุปได้ว่าจุดทุกจุดบนรูปต้นแบบ แล้วก็รูปที่ได้จากการหมุน มันจะอยู่บนวงกลมเดียวกัน แล้วก็มีจุดหมุนเป็นจุดศูนย์กลาง โดยแต่ละวงกลมนี้รัศมีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ เดี๋ยวย้อนให้ดูแป๊บหนึ่ง จะเห็นได้ว่าจุด A กับ A prime เนี่ยอยู่บนวงกลมเดียวกัน วงกลมมันใหญ่ B กับ B prime ก็อยู่บนวงกลมเดียวกัน อันที่ 2 C กับ C prime เนี่ยจุดก็อยู่บนวงกลมเดียวกัน โดยวงกลม 3 รูปนี้รัศมีมันไม่เท่ากันเลย อันนึงสีแดง สีแดงเนี่ยสั้นสุด รัศมีสั้นที่สุด B ก็ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ A รัศมีใหญ่ที่สุด แล้วก็ตัวสุดท้าย เส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉาก ของส่วนเส้นตรง เส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันเนี่ยของรูปต้นแบบแล้วก็รูปจากการหมุน มันจะผ่านจุดหมุนเสมอ จากรูปตัวนี้ จุด A กับ A prime เนี่ยมันสมในกัน ถ้าเราลากเส้นมา แล้วก็ลากเส้นให้มันแบ่งครึ่ง ถ้าลากเส้นกันแบ่งครึ่งพอดี เส้นที่ลากมานั้นมันจะตั้งฉากกับเส้นที่เราวาดไว้ จากนั้นก็ทำเหมือนกัน B ไป B prime ลากเส้นมาแบ่งครึ่งให้มันแบ่งครึ่งพอดี เส้นที่มันตัดกันเนี่ย ตรงจุดที่มันตัดกันเนี่ย มันจะเป็นมุมฉาก ลากจาก C ไป C prime แบ่งครึ่งก็จะเกิดมุมฉากขึ้นตรงกลาง เส้นที่เราลากมาแล้วมันตั้งฉากเนี่ย สามเส้นนี้มันจะตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง ไอ้จุดจุดนี้แหละคือจุดหมุน ต่อมา การหมุนบนระนาบพิกัดฉาก ให้หาพิกัดของ A prime A prime prime แล้วก็ A prime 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 ที่ได้จากการหมุนจุด A อยู่พิกัด 3 4 รอบจุดกำเนิด พิกัด 0 0 ตามเข็มนาฬิกาด้วยขนาดมุม 90 องศา 180 แล้วก็ 270 ตามลำดับ ก็วาดรูปก่อน วาดแกน x แนวนอน แกน y แนวตั้ง โจทย์ให้ A อยู่ที่ 3 4 ก็ไปทางขวา 3 ขึ้นบน 4 ก็จะได้จุด A อยู่ที่พิกัด 3 4 จากนั้นทำการหมุน จุดหมุนเราอยู่ตรงนี้ จุดกำเนิดก็คือจุดที่มันเส้นแกน x แกน y ตัดกันคือจุด 0 0 ลากเส้นมายังจุดกำเนิด จากนั้นหมุนไป 90 องศา เมื่อหมุนไป 90 องศาเราก็จะได้ ตัวนี้ ถ้าแบบเรา หมุนไม่ชัวร์เราก็ทำแบบเดิมก็คือเหมือนกับเลื่อนขนานคล้ายๆกัน แต่การเลื่อนขนานเนี่ยมันไปทางซ้ายทางขวาบนลงล่าง แต่อันนี้จะหมุน เราจะดูว่ามันไปจากเดิมเนี่ยก็ดูว่าจากจุดกำเนิดมานี่ไปทางขวา 3 หน่วย ขึ้นบน 4 หน่วย เราก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าเราหมุนไงมันจะไม่ไปทางขวาแล้วมันจะเป็นลงมาล่าง 3 แล้วก็ ไปทางขวาอีก 4 แบบนี้แทน ก็จะกลายเป็นจุดใหม่คือ จุด A พามอยู่พิกัด 4 ลบ 3 ต่อมาก็หมุนอีก หมุนอีก อันนี้ปั๊บ ทำต่อจากอันเดิมก็เหมือนเดิมไปทางซ้าย 3 ลงล่างมา 4 ก็จะได้เป็นพิกัดใหม่อยู่ตรงนี้ คือพิกัด A พามพามอยู่ที่ลบ3ลบ4แล้วก็ทำเหมือนเดิม ขึ้นบน 3 แล้วก็ไปซ้าย 4 ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวพวกนี้เนี่ย มันจะหมุนกันแล้วก็กลับไปจบที่จุดเริ่มต้นได้พอดี ก็เจอจุด A พามพามพามอยู่ที่ลบ4ลบ4 3ตัวนี้ถ้าเราหมุนต่ออีก 90 องศาเนี่ยหมุนต่ออีก 90 องศา มันก็จะกลับไปอยู่ที่จุด A ก็คือจุด 34 เท่าเดิม เนื่องจากว่าวงกลมเนี่ย ถ้าเราลากเส้นมา มุมตรงก็คือ 180 องศา ถ้าวาดมุมตรงอีกครึ่งหนึ่ง อีกอันนึงก็จะกลายเป็น 360 องศา สามารถสรุปได้ว่าในวงกลมเนี่ย มันมี มุมภายในวงกลมเนี่ย 360 องศา เราจะเห็นว่าจุด A ที่หมุนรอบจุด O ตามเข็ม 90 ก็จะได้จุด A พามอยู่ที่ 4 ลบ 3 สังเกตตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปว่ามันเปลี่ยนแบบไหน จุด A เหมือนเดิมอยู่ที่ 34 หมุนตามเข็ม 180 จะได้เป็นพิกัด A พามพามอยู่ที่ลบ3ลบ4 จุด A 34 เหมือนเดิม หมุนตามเข็ม 270 จะได้จุด A พามพามพามลบ4 3 ทีนี้มันไม่มีแต่เขียนให้ ถ้าแบบจุด A เหมือนเดิม หมุน รอบจุด O ตามเข็ม 360 องศา มันก็จะได้จุด A prime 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 เนี่ยอยู่ที่ จุดเดิมของมันก็คือวนกลับไปที่เดิมอยู่ที่ 3 4 อันนี้ก็เขียนให้ดูว่ามันได้ตำแหน่งยังไง ก็คือจุดที่บอกไปเมื่อกี้ A prime ก็อยู่ลบ3ลบ4 A prime prime ก็อยู่ลบ4ลบ4 A prime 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 ก็อยู่ที่ลบ4 3 สังเกตว่า มัน ความสัมพันธ์ของมันเนี่ยในแต่ละตัว ถ้าเราหมุน 90 องศาตามเข็ม ตัวเลข ที่มันอยู่เนี่ย x มันจะอยู่ในรูปคู่อันดับ x y ใช่ไหม จาก a เนี่ย a x y แบบนี้ a prime ก็จะเปลี่ยนไปเป็น เอา y มาข้างหน้า เอา x ไว้ข้างหลัง แล้วก็ตัว x เนี่ยติดลบ เอาลบ1ไปคูณตัวหลัง แบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวที่2 x y เหมือนเดิม ตัว a prime prime ของเรามันก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ x ลบ y ต่อมาจุดที่3 a y x y เหมือนเดิม a prime prime ของเราก็จะกลายเป็นสลับเอา y ขึ้นหน้าติดลบ y x ไว้ข้างหลังไว้เท่าเดิม แบบนี้ ก็ อันนี้ที่ครูทำให้ดูว่าถ้าเราไปเฉียงไม่ถูกเนี่ย เราก็ไปแบบเวกเตอร์2เวกเตอร์ก็ได้ขึ้นบนลงล่าง ลงมาล่างก่อนแล้วก็ไปทางซ้าย หรือไม่ก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นเนี่ย จุดกำเนิดเนี่ยไปทางขวาก่อน แล้วก็ขึ้นบน ทีนี้ เหมือนเราพลิกแกนอะเราพลิกแกน x ไป ให้มันไปอยู่แนวตั้ง แกน y มันมาอยู่แนวนอนตัวนี้พลิกรูป ไอตัวของเราเนี่ย มันอยู่ตรงนี้อยู่จุดเริ่มต้น เราจะหมุนไปต่อ มันก็จะไปนี้ไปขวา3ขึ้นบน4เหมือนเดิม ก็จะมาอยู่รูปข้างล่างแต่ว่ามันจะงง เพราะงั้น ให้นึกภาพว่ามันเป็นนาฬิกาอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นโซน12ถึง6อันนี้18ไม่ใช่12 12อันนี้3 6อันนี้9คือนี้ เราก็หมุนรูปเนี่ยรูปมันติดอยู่แบบนี้ ติดอยู่กับแกนแล้วก็ขึ้นบนเราก็ทำเหมือนเดิมแค่ไปติดกับแกนข้างล่าง อันนี้ก็ไปติดกับแกนข้างล่าง3หน่วยแล้วก็ลากขึ้นมาติดกับแกนข้างล่าง3หน่วยแล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้ มันต้องฝึกทำเรื่อยๆพวกการหมุน เพราะว่าการหมุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในการแปลงแล้ว ความสัมพันธ์ของเราที่เขียนเมื่อกี้ ก็จุดกำเนิด x y เนี่ยจุดกำเนิดก็คือ 0 0 จุด A ของเราพิกัดคือ x y พอมันหมุนตามเข็ม 90 องศาเนี่ย ค่ามันจะเท่ากับหมุนทวนเข็ม 270 ซึ่งค่าที่ได้ก็คือ a prime อยู่พิกัด y ลบ x ส่วนหมุนตามเข็ม 180 ก็จะมีค่ากับหมุนทวนเข็ม 180 นึกภาพเนี่ยนาฬิกาหนึ่งเราหมุนตามเข็มมา 180 มันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราหมุนทวนเข็ม 180 มันก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะงั้นค่ามันจึงเท่ากัน ในตัว 180 เนี่ยไม่ต้องห่วง แต่ว่าตัวตามเข็มกับทวนเข็มเนี่ย ที่มันเป็น 90 กับ 270 เนี่ย มันจะสลับกัน ตามเข็มรอบจุดกำเนิด ตามเข็ม 90 จะเท่ากับทวนเข็ม 270 ตามเข็ม 270 จะเท่ากับทวนเข็ม 90 ตัวอย่างแรก จุด A อยู่ 3 4 ตามเข็มรอบจุดกำเนิด 90 ก็คือตามเข็ม 90 ใช่ไหม A prime อันนี้ A ของเรา x y ค่า x คือ 3 ค่า y คือ 4 A prime ของเราก็ต้องเป็น y ลบ x ซึ่ง y ของเราเนี่ยคือ 4 ก็เอา 4 ไปแทน x ของเราคือ 3 ก็ 3 ไปแทน ก็จะได้เป็นตัวนี้ a prime ของเราอยู่ที่ 4 ลบ 3 ต่อมาตัว b b ก็ทำเหมือนเดิม x คือ 7 y คือ 2 หมุนตามเข็ม 180 ก็จะกลายเป็นลบ x ลบ y x ของเราคือ2ขอโทษ x ของเราคือ 7 ก็เป็นลบ 7 y ของเราคือ 2 ก็เป็นลบ 2 ก็ตอบไปว่าลบ 7 ลบ 2 ตัวต่อมา c อยู่ที่ 93 x ของเราคือ 9 y ของเราคือ 3 ตามเข็ม 270 ตามเข็ม 270 ก็ให้เราเป็นลบ y x y ของเราคือ 3 เพราะงั้นตัวแรกก็เป็นลบ 3 ตัวที่ 2 คือ x x ของเราคือ 9 ก็เป็นลบ9ลบ 3 9 แบบนี้ หมุนทวนเข็ม 90 องศา ทวนเข็มก็เท่ากับการหมุนตามเข็ม 270 เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลบ y x เหมือนเดิม ทีนี้ x ของเราคือ 7 เพราะฉะนั้นตัวหลังก็เป็น 7 y ของเราคือ 2 ก็จะได้ค่า y ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 2 เพราะงั้นพิกัดใหม่ก็อยู่ที่ลบ2 7 สุดท้ายหมุนทวนเข็ม 270 ก็คือหมุนตามเข็ม 90 องศา ก็แค่สลับตำแหน่งเอา y ขึ้นหน้า เอา x ไว้ข้างหลังติดลบด้วย ค่า x คือ 6 เพราะงั้นก็เปลี่ยนเป็น 6 ซะ ค่า y คือ 5 ก็เปลี่ยนตัวหน้าเป็น 5 เรียบร้อยอยู่พิกัด 5 ลบ 6 ตัวแรกเรียบร้อย ตัวที่ 2 ก็เหมือนกัน ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ลบ 2 7อ๋อ เมื่อกี้มันมีชื่อเป็น A B C D ครูไม่ได้มอง แต่ว่าเราทำพิกัดถูกแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ถูกด้วย ตัวสุดท้ายก็เป็น E อยู่พิกัด 5 ลบ 6